นิกกี้ พิ้มโผล่เซอร์ไพรส์ริวอาทิตย์ พร้อมให้ข้อคิด ชี้ให้งานดีกว่าให้เงิน นิกกี้ พิ้มโผล่เซอร์ไพรส์ริวอาทิตย์ หลังประกาศช่วยเหลือ ลั่นให้งานทำดีกว่าให้เงินไปใช้ เชื่อถ้าทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง จากกรณีอดีตนักแสดงริวอาทิตย์ในวัย 45 ปี ได้ผันตัวไปเป็นพ่อค้าขายของมือสองตลาดนัดข้างทางแห่งหนึ่ง ที่ผ่านมาเคยไม่มีบ้านอยู่ บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊มและนอนข้างถนน นอกจากนี้ยังต้องหาเงินมารักษาอาการไบโพล่าร่วม 10 ปีอยู่ด้วย ต่อมานิกกี้ พิ้มได้โพสต์ประกาศผ่านทาง Facebook โดยแจ้งพร้อมให้ความช่วยเหลือและหางานให้ทำ โดยมีข้อความระบุว่าใครมี contact อาทิตย์ริว รบกวนแจ้งผมด้วย ผมจะให้งานเขาและอยากช่วยเหลือเขา ฝากข้อความทาง inbox ได้เลยครับ ล่าสุดนิกกี้ พิ้มได้มาเจอริวอาทิตย์ในรายการคุยแซ่บโชว์ โดยบอกว่าพร้อมช่วยเหลือให้งานอย่างเต็มที่ ชี้เป็นคนที่ถ้าพูดไปแล้วก็ต้องทำ พอรายการทักมา โอเคมาเซอร์ไพรส์ริว ก็ยกเลิกทุกอย่าง แล้วก็มา ตนไม่ได้องค์กรใหญ่อะไรมาก แต่เชื่อว่าถ้าริวได้รู้คุณค่าของตัวเอง ได้กลับมาทำงาน ได้เห็นศักยภาพของตัวเอง ชีวิตเขาจะรู้สึกภูมิใจในการที่เขาจะหาเงิน